สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามครับ ผู้ที่กด Subscribe ครับ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่อง CB Official ครับ มาแล้วครับ CB มาแล้วครับนี่ครับ มาแล้ว ยามค่ำค่ำยามแรงแรงค่ำค่ำกับสาดเสือหนึ่งผืนสองผืนสามผืนครับสี่ผืนกำลังสิปูครับ
กำลังจะปูจ้ะกำลังจะปู
มาผืนที่สี่กำลังสิปูครับ
ก่อนเมา
โอ้แดด
เนี่ย
แล้วแดด
โอ้ผู้บ่าวก็ยังรอแต่ว่า
รอตัว FC FC พี่อุ๋งอิง
FC FC ใครเนี่ย
FC พี่อุ๋งอิง
โอ้รูปหล่อจังเลย
ไปหลายหลายงานละ
รูปหล่อมากเลย แนะนำชื่อนี้
ชื่อแพทริกครับ
เอาเอาเอาทำไมเอาทิ้งหมดล่ะ
ไม่ใช่เขาออกจากถุงครับ
โอ้แพทริก
แพทริกครับ
แพทริก
ครับเออ สวัสดีครับไหมลูก
แพทริก
ครับสิลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แพทริก
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ เออหนึ่ง สองอ้าว
พูดเลยไม่ค่อย
งงงง
ไม่ค่อย ไม่ค่อยพูดค่ะ
งง
แต่ฟังเข้าใจอยู่
อ๋อแพทริก เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง
อืม ไปหลายงานแล้ว
ร้าน
ตั้งแต่สี่ตั้งแต่ห้าขวบ
โกสุมเลยนี่ ยายเป็นคนโกสุม
จากสี่ขวบ
แพทริก ชอบไหม พี่อุ๋งอิ๋งชอบไหม
ชอบชอบมันมีไรบอกสิชอบไหม
ชอบไหม
ชอบครับ
ชอบ ชอบไหม
ครับพูดดูพูดไปไหม
หืม
ไม่ค่อยพูดไทยเลย
พูดแต่อังกฤษเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
Do you like ฮะ Patrick
แบบนี้กดแบบนี้ให้หน่อยนะทำ แบบนี้
Do you like
นี่ เออ
Good really good Yes or no
yes เห็นไหม
Yes oh okay
พูดสิอุ้งอิงอุ้งอิง
okay
บอกพี่สิบอกพี่สิ
อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิง
อุ้งอิงอุ้งอิงเออเนี่ย
ฮ่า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 
แย่
You don't see ฮะ
เฮ้ยยายเวอร์ออกมาหัว
ฮะ
อืมชอบ
แพทริกโอ้ใหญ่ขึ้นรอได้เนี่ย
พ่อก็รอละ
พ่อพ่อเขารอป่ะ
จ้า
ค่ะ
โอ้ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว ทีมไล่สดครับ ผู้บ่าวจุดีน้ำบ่อาบมาแล้วครับพี่น้องครับไลฟ์สดวันแรกนะครับ กลุ่มปิดนะครับ มือนี้มือแรกเลยครับ วันที่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามครับพี่น้องครับ มือนี้ไลฟ์สดมือแรกครับ กับทีมผู้บ่าวน้ำบ่อาบครับเอ้ทีมผู้บ่าวน้ำบ่อาบครับ ครับ สวัสดีปีใหม่ครับนะบ่าว โอ้กลับมาอีกครั้งกลับมาอีกคราว มีหยังฝากตอนแฟนคลับ FC สาวน้อยแหน่บอกมาเบิ่งดู
นอนหอกระตื่นครับ
ฮะ
นอนหอกระตื่น
นอนนอนพูนแต่ตื่น เบิดมือเอาไปเฮ็ดหยังไปสร้างหยังไงนี่
นอน
นอน โอ้มื้อคืนไปไลฟ์สดมาติเอาสวัสดีครับมื้อคืนอะไรเฮ็ดสร้างเวียกหยังคือบ่นอนกันน่ะ
ฉลองปีใหม่เด้อครับ
โอ้ภาคโจกเอ้ยไปสลองกับไผล่ะถามเนี่ย
ฮะ
สลองกับไผ
ฉลองกับทีมงานนี่ล่ะเด็กน้อยซุมนี้
เจ้บ่ได้ไปชมบรรยากาศหรือว่าคลายเครียดบ่
ฮะ
ฮะ
บรรยากาศไส
เอ้าคือจั่งเห็น ข้อหานัดกันจั่งซั้นจั่งซี้
มาหาผู้ใดอีก
พักเบรก คือสิพักเบรกกันอยู่
บ่แม่นแล้ว
แม่นบ่
บ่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 
ฮะ
เว้าบ่ไป
เอ้า
บ่มีดอก บ่เคยเป็นจั่งซั้น
มื้อนี้ในการไลฟ์สดนี่มีหยังสิมาต้อนมา Happy Birth เฮ้ยบ่แม่น Happy Birth สิมา Happy New Year แฟนคลับ FC แหน่บ่
มีครับ มีมี
มีหยัง
บ่บอก
เอฟฟงเอฟเฟกต์
บ่บอกครับเขา
ใหม่ๆมานำเสนอ
บ่บอกครับ เข้ากลุ่มอย่างเดียวครับ ตอนนี้
อ่า เอาบอกพี่น้องเขากลุ่มแหน่เอา
เข้ากลุ่มอย่างเดียวเด้อครับ พี่น้อง
อ่า
อยากเห็นอิหยัง
มีหยังก็สนับสนุนทีมจูดี้ครับ โดยการเข้ากลุ่มครับ
แม่นครับ แม่นครับ เข้ากลุ่มอย่างเดียวครับ
บ่ซั้นสิบ่มี
ฮักโจดี้ก็ให้เข้ากลุ่มครับ
ครับบอ
ส่ำนั้นครับ
บอสโจสิบ่มีค่าจ้างมาจ้างจูดี้มาไลฟ์สดให้เบิ่ง
ฮักโจดี้ก็เข้ากลุ่มครับ
อ่า
บ่ฮักก็เข้ากลุ่มครับ
ครับ
มีส่ำนั้นครับ
สองอย่างก็คือต้องเข้ากลุ่มอย่างเดียว
<laughs> แม่น
อ๋อ ไปทางพี่บ้างครับบัดนี้ครับ ถามข่าว ถามข่าว คนป่วย เป็นจั่งใดฮะ
ค่ะ
เป็นยังไง
รอไปตรวจอีกทีหนึ่งค่ะ
หมอบอกอาการเป็นไร
หมอเขากลัวเป็นไทรอยด์ค่ะ
ตัวเป็นไท
ให้ไปตรวจกับโรงบาลใหญ่อีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อ โรคไทรอยด์นี่มันเกิดจากอะไร
หนูก็บ่รู้คือกันพ่อ
ขาดสารอาหารอย่างงี้บ่
บ่ มันเกี่ยวกับ
กรรมพันธุ์อย่างงี้บ่
มันเกี่ยวกับอะไรนะไทรอยด์พี่แป้ง
เกี่ยวกับอะไรอ่ะ ไทรอยด์
บ่รู้
ก็ไทยไงไทรอยด์
จ้ะ
ไทยแบบ
คุณเป็นไทย
ใช่เป็นไทยแล้ว
ลอยมาบ่
อืม
บ่ อิหยังเขาจับคอจับหยังหนูน่ะ หนูก็บ่รู้คือกันว่ามันเกิดจากอิหยัง
ไท
อาจจะเป็นต่อมน้ำดีไม่แบบ
ไม่ไทรอยด์
น้ำดีน้ำดี น้ำเหลืองอะไรประมาณนี้ปะ
ไทรอยด์เนี่ยมันเป็น 1 คือเป็นโรคกรรมพันธุ์ 2 มันเกี่ยวกับเลือด
แต่หนูบ่มีผู้ใดเป็นเลยเดะ
อา แสดงว่าเจ้าของแตกกรรมพันธุ์ตัวนี้
ครอบครัวไหม ไม่มีใครเป็น
ไม่มีใครเป็นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าตัวเองแตกกรรมพันธุ์แล้ว มันเกี่ยวกับเลือด
บ่พ่อ
อืม
เลือดบ่ดีจั่งซี้บ่ แต่หนูเป็นคนเลือดจางอะ
เลือดคือเหมือนเหมือน เหมือนเขาจะบอกว่าเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดอะไร ไอ้พวกนั้นน่ะ
แต่หนูเป็นคนเลือดจางอะ
อืม ใช่ อันนี้ต้องกินเลือดบ่อย ๆ
อ๋อ ลาบเลือดอะไรงี้ช่วยได้ไหมพ่อ
เติมเลือด เออ ลองดูสิ ถ้าหมอแนะนำ แต่ถ้าพ่อบอกแต่ถ้าพ่อบอก
ลาบเลือดช่วยได้ไหม
พ่อก็บอกไม่แนะนำนะ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้สิได้กลับบ้านพักผ่อนแล้วครับพี่น้องครับ
อย่าว่าเถาะ
แอดมินก็กลับบ้านพักผ่อนไปคนหนึ่งแล้วครับเหลือคนที่สองกำลังสิตามไปครับพี่น้องครับ
อย่าว่าเถาะอย่าให้อยู่ผู้เดียวหลาย
บัดนี้แอดมินแอดมินแป้งก็สิได้อยู่ผู้เดียว
อื้อหือ
พูดแล้วน้ำตาจะไหล
สิกลับบ้านเด้บางบางมันบางเว้นเนี่ยขาโดนแฮง
ฮะ
หนูบ่ไหวแล้วหนูสิกลับบ้านหนูบ่ตรวจแล้ว
หนูแบบมันหายใจไม่ได้
ว่าซ่าน
แล้วมันเหนื่อยมาก
แต่รอนมาจริง
มันเมื่อยเขาเพื่อนเขา
โรงพยาบาลแบบ
มันทำไมไม่ไป ไม่เขาพาไปโรงพยาบาลใหญ่
หนูไปคลินิกแล้วคลินิกบอกว่าไม่ได้ต้องไปโรงบาลเลย
ไปคลินิกแล้วตอนแรกอะ
เพราะว่าต้องไปตรวจคลื่นหัวใจ ไปติดเครื่องนู่นนี่นั่น หนูก็ไปโรงบาล
อืม
พอไปโรงบาลเขาก็นั่นล่ะ
หลายอย่าง เดี๋ยวจะเมาให้
อืม
แต่ว่าความจริงมันก็อย่างนั้นแหละ ถ้าถ้าตรวจตรวจหนัก ตรวจหนักมันต้องรอหมอเฉพาะทาง รอหมอเฉพาะทางไม่งั้นเขาวินิจฉัยโรคออกมาผิดมันตายห่าเลย รอกี่ชั่วโมงสอง
สองค่ะ
แค่นี้ก็อดทนไม่ได้
สองกว่าพู้น
โอ้โฮ
โอ้โฮ มันหลายเหตุการณ์ค่ะ
บางคนน่ะ เขาไปนอนร้องแต่ตีห้า
ไม่พ่อมันหลายเหตุการณ์ มัน ส บ่สามารถเว้า เว้าออกสื่อได้
เดี๋ยวแฟนคลับทางนี้เพิ่นสิเบิ่งอยู่
อ๋อ
ย้านย้านแบบมีดรามง drama
เพราะว่า เพราะว่าไปก็โรงบาลเพิ่นก็ทักหลายอยู่นะ
ทักว่า อุ๊ย แอดมินสาวน้อยอ๋อแฟนคลับนะอาแต่สุดท้ายก็บ่ได้คิวพิเศษดอก
เออ ประมาณ
เขาก็ตาต้องทำตาม
บ่เราบ่ได้คาดหวังคิว
เราบ่ได้คาด
กฎหมาย
พิเศษอยู่แล้วเราก็ไปรักษาทั่วไปนี่
หวังว่าพิเศษ
อืม
ล่ะ
แต่ว่านะ
อ้าว ผู้ใดรู้วิธีการรักษามีหม้องแนะนำให้ครับแอดมินมายนะครับ ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ว่าหม้องใดรักษาโรคไทรอยด์รักษาโรคเลือดจางเลือดหยังนี่แหละเอาบอกเพิ่นทักเพิ่นนะครับ
ค่ะ
หรือจะทักเฟซส่วนตัวหาเพิ่นก็ได้นะครับ
ค่ะ
ทักไปเลยนะครับ ทักไปให้กำลังใจนะครับ หรือว่าทักไปให้มาหลอกมาไล่เป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจก็ได้ครับ คลิปนี้บ่สั้นบ่ยาวครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวสิเว้าพื้นกันหลังคลิปครับส่ำนี้เนาะ
ค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายแม่แอดมินแปะแป้งเอ้ย
บ๊ายบายค่ะ เนาะ
ถ้าบ่บอกก็บ่ว่าเนาะ
เอ้า หวัดดีแล้วเนาะ
เออโอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ